และเพื่อเป็นการบำบัดความเครียดนะคะ ให้ดูจิตให้เห็นจิตจะได้ปรับจิตให้คลายเครียดได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะได้รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะสถานการณ์บ้านเมืองในเวลานี้ เราจะลองฟังความคิดเห็นนะคะ จากคุณสรันไมตรีเวชนะคะ เจ้าของนามปากกาดังตฤณค่ะ เจ้าของบทความธรรมะตามหน้านิตยสารรวมไปถึงหนังสือธรรมะหลายต่อหลายเล่มนะคะ
ค่ะ
คุณดังตฤณอยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดังตฤณคะสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกเครียดนะคะแล้วก็บางทีความคิดเห็นก็ไม่ค่อยที่จะตรงกันสักเท่าไหร่นะคะมีข้อคิดหรือว่ามีหลักคิดในด้านธรรมะยังไงบ้างที่จะมาผสมผสานแล้วก็แนะนำให้กับคุณผู้ชมมาค่ะ
ก็ยุคเรานะเป็นยุคที่ต่างจากยุคอื่นเพราะว่า ยุคนี้เนี่ยนะดูทีวีมากๆแล้วความดันขึ้น
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่หมอเนี่ยที่อยู่รอบตัวนะบอกเลยบอกว่า คนไข้หรือว่าคนที่อยู่ในความดูแลเนี่ยความดันขึ้นกันจริงๆอันนี้ขอยืนยันแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปบอกว่าเป็นเรื่องของการเมืองอย่างเดียวที่ผมจะพูดนี้นะครับก็
ค่ะ
อยากจะให้เป็นแนวทางกว้างๆสำหรับทุกคนที่เครียด
ค่ะ
นะไม่ว่าจะออกมาจากเรื่องของการทำงานจากเรื่องของครอบครัวหรือว่าจะเรื่องการดูทีวีอะไรก็แล้วแต่นะ มันสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลยขอเพียงทำความเข้าใจว่า พุทธศาสนาของเรานะชี้ให้มีความ รู้จักตัวเองนะรู้จักตัวเองในแบบไหนในแบบที่ว่าร่างกายกำลังเป็นอย่างไรอยู่
ค่ะ
แล้วก็สภาวะของจิตใจกำลังเป็นอย่างไรอยู่ถ้าไม่รู้จักตัวเองถ้าไม่รู้ว่าสภาพกายสภาพจิตกำลังเป็นอย่างไรอยู่เนี่ยนะมันจะมีอาการเขาเรียกว่าสั่งสมความเคยชินซึ่งมีแนวโน้มที่จะสั่งสมแบบผิดๆยกตัวอย่างเช่นนะถ้าร่างกายมันเครียดมันเกร็งอยู่แล้วเราไม่รู้มันก็จะเกร็งมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเครียดมากขึ้นเรื่อยๆกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะรัดตัวนะ หรืออย่างสภาพจิตใจ ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหมกมุ่นหรือว่ากำลังถูกความมืดแบบไหนครอบงำอยู่ ความมืดแบบนั้นมันจะครอบงำจิตใจหรือว่าความคิดของเราไปได้มากขึ้นเรื่อยๆคือไม่ใช่ คงที่นะ
ค่ะ
มันจะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสรุปก็คือ เรารู้เข้ามาในสภาวะของกายในสภาวะของใจเราได้เนี่ยมันก็จะ ช่วยผ่อนคลายได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเรามีสติรู้เข้ามาในกายรู้เข้ามาในจิตนะแนวโน้มคือจิตมันจะฉลาดขึ้น ปกติเราไม่รู้นะเราไปคิดเรื่องอื่นเราไปคิดเรื่องนอกตัวว่า กำลังจะเป็นอย่างโน้นกำลังจะเป็นอย่างนี้นะหรือว่าไปทบทวนว่าใครเขาด่าเรามาอย่างไรนะลักษณะแบบที่มีความเคยชินที่จะสั่งสมแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกมันเป็นการรัดตัวเองแน่นขึ้นเรื่อยๆวิธีง่ายๆนะที่ได้ผลก็คือว่าทางพุทธ จะแนะนำให้รู้ว่าสภาวะทางร่างกายเป็นอย่างไรอยู่ให้รู้สภาวะแบบนั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเท้าเรากำลังเกร็งอยู่
ค่ะ
นะถ้ามือเรากำลังกำอยู่กำแน่นอยู่หรือว่าใบหน้าของเรากำลังขมวดคิ้วเคร่งเครียดนะ
ค่ะ
ลักษณะที่มันกำลังปรากฏตามจริงอยู่นั้นเนี่ยถ้าหากว่า เราไปรับรู้มันตามจริง
ค่ะ
อืมค่ะ
เราจะเห็นเป็นภาวะที่สูญเปล่า
อืม
นึกออกไหมคือคนเนี่ยนะถ้าไม่รู้สภาวะตัวเองมันจะคิดอะไรเรื่องนอกตัวไปเรื่อยๆแต่ถ้ารู้เรื่องในตัวรู้เรื่องสภาวะของกายเนี่ยมันจะเห็นว่าอาการขมวดคิ้วอาการที่เท้าเกร็งมือเกร็งเนี่ยเป็นของสูญเปล่าแล้วมันก็จะคลายออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ประเด็นก็คือว่าถ้าเรารู้ไปอย่างนี้เรื่อยๆยิ่งบ่อยเท่าไหร่นะแนวโน้มก็คือร่างกายมันจะผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน
ค่ะค่ะ
ค่ะคุณดังตฤณคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องฝึกให้รู้จักตัวเองแล้วจะได้มองเห็นตัวเองได้มากยิ่งขึ้นก็จะผ่อนคลายแล้วก็มีสตินั่นเองนะคะ
ครับ คือ
สั้นๆตรงนี้นะคะ
เข้ามาที่กายก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณดังตฤณคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสั้นๆตรงนี้ก็คือว่าการที่เรามองเห็นตัวเองก็จะทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ในสภาวะไหนถ้าเห็นหน้าตาขมวดคิ้วเนี่ยเครียดแน่นอนผ่อนคลายมันซะคาถาคลายโกรธก็คือว่าใจเย็นๆมีอะไรก็ช่างมันเถอะค่อยๆแก้กันไป
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อ่า ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวพักกันอีกครู่เดียวช่วงหน้านะคะกลับมาดูประเด็นต่างประเทศบันเทิงกันบ้างค่ะ
นะคะ